รณัง คัจฉามิ สังฆัง สา ยารัมยะมหาเทวะ ผู้ทรง
ที่จะไปใช้บริการได้นะครับ โรงแรมวรินทร์นทีรีสอร์ทตรงนั้นกันนะครับ เลขหนึ่งของจังหวัดตรังครับงานเยอะแน่นอนครับ งานเยอะมากทางโน้นทางนี้ก็ต้องหาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับ ครับเมื่อกี้ผมท่านขอความ มีเวลาตรงนี้กันนะครับ ดร.พิทักษ์พงษ์ชัยคตนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังอุปนายกสมาคมคนที่หนึ่งครับบริษัทลิบงซาเวลจำกัดนะครับบริษัทร้านกวนนิโต้นะครับเอาไปขึ้นควนอีกเมื่อกี้บนเขาตอนนี้ขึ้นควนกวนหรือควนบ้านเรานะครับอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึง
ไปของมาลาใช่แต่ว่าเดี๋ยวให้มีใครมายกมาลาให้ท่านเดินตามไปก็ได้เนี่ยหรือท่านเองก็ได้เนี่ย
มา ได้รับบริการนะครับติดอกติดใจชื่นชม นะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ บอกว่านายสมชัย
เหลืออีก10 นาที
แถวแก้วครับประชาสัมพันธ์นะครับทะเลตรัง .com บริการสิทธินนท์ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ครับห้างหุ้นส่วนจำกัดตรังวินเดอร์แอนด์ทราเวลนะครับผู้จัดทัวร์จำกัดน้ำดื่มคุณภาพเจเพรสครับ กรรมการคณะกรรมการคนที่ 9 ครับนางครับนายทะเบียนวันนี้ท่านติดภารกิจอยู่แต่ท่าน ไม่สามารถครับผู้ช่วยนายทะเบียนนี้บริษัทตรังทัวร์อยากเที่ยวแบบพรีเมียมนึกถึงขั้นตอนตามเวลาที่อาจารย์ได้เมตตานะครับเอาเวลาที่เหลือทั้งหมดของชีวิตนะครับหลังวัยเกษียณแล้วก็ขอได้ทำความดีให้กับสังคมตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับโดยเฉพาะแผ่นดินตรังเป็นแผ่นดินที่ผมได้มาประธานหอการค้าจังหวัดตรังครับจุดเทียนน้ำมนต์นะครับ ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ประจำสมาคมเจ้าหน้าที่ส่วนตัวของท่านนายกสมาคมทีวีทุกช่องนะครับ ข่าว สถานีวิทยุก็เกือบทุกบุญเพื่อนนะครับผู้เดินทางมาถึง ท่านขจรศักดิ์เจริญโสภา
1 2 3 4 5ทดสอบ
ครับมีเวลาแล้วก็ต้องที่สร้างสมให้พวกเราแค่เราบริหารจัดการ ส่วนทั้งกรรมการสมาชิกแล้วก็พี่น้องผู้ขับเคลื่อนทุกส่วนนี้ไม่ยอมหายใจเลยนะครับอาจารย์ถวัน ท่าน
ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้ทุกท่านเอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเอง
ข้าพเจ้า
โหระขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
โปรดงดโทษ
โปรดงดด้วยเถิด
นับแต่นี้
นับแต่นี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอเป็นผู้ที่กระทำ
จะขอเป็นผู้ที่กระทำ
ความดี
ตลอดไป
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปะทวีคงคา
ปะทวีคงคา
พระภุมมะ นะโมตัสสะภะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะเทวาศาสตร์เจ้าตำรับระบบดาวกระจายข้าพเจ้าโหต่อมาในทุกองค์และทุกครูข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีหลวงปู่เจียมจันทอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่อดีต
ซึ่งในวันนี้ เป็นวันฤกษ์ดี และเวลาจุดเทียนชัย ได้เวลาของเราเปิดธรณีเปิดทรัพย์ เปิดความรุ่งเรือง เปิดความสุข ความเจริญความรักใคร่สามัคคีในหมู่พี่น้องชาวจังหวัดในวันนี้ข้าพเจ้า โหราพราหมณ์สิทธิ์ประสิทธิโชคเป็นผู้ประกอบกิจพิธีพราหมณ์ที่มีมาแต่โบราณขอให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ในประพิธีบวงสรวงนี้ จงตั้งจิต ในการน้อมขอขมาจิตคารวะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแต่บิดามารดาบิดา
ต่อบิดา
ต่อมารดา
ต่อมารดา
ต่อครูบา
ต่อพระธรรม
ต่อพระอริยสงฆ์
ต่อพระอริยสงฆ์
และต่อผู้มีคุณบารมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยาขอ
นะอีกสักครู่ตอนนี้ส่วนตัวข้าพเจ้าได้น้อมสักการะ เทพเทวดานะนำทุกท่านได้ขอขมากรรมนะกรรมหนึ่งกรรมใดที่เราเคย พลาดพลั้งประมาทไว้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีวันนี้เราได้เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ต่อตัวเรานะทั้งกายวาจาใจเพื่อที่จะเป็นการเชื่อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะตั้งแต่ในบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของเราครอบครัวเราก็คือคุณบิดามารดานั่นเองและเทพเทวดานะหรือองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราของทุกๆท่าน วันนี้เราได้ถือเป็นการพิธีนี้ทำกิจ
ส่วนรวมและได้อานิสงส์ในภาคส่วนบุคคลไปในตัว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเปล่าประโยชน์ทำแล้วเกิดคุณทำแล้วได้จับต้องบุญเป็นกุศล หวังว่าทุกท่านจะได้มีพละกำลังกายวาจาใจ เกิดสติปัญญาญาณที่จะนำพาจังหวัดตรังให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปทุกๆด้านทุกๆมุมของประชาชนของพี่น้องชาวตรังและของหน่วยงานราชการข้าพเจ้าโหราพามสิทธิ์ประสิทธิโชคก็หวังเล็งเห็นความเจริญความสุขความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์นะทุกภาคส่วนให้ก่อเกิดผืนแผ่นดินของชาวตรังทุกท่าน ในวันนี้เป็นพิธีที่สำคัญและเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ประสิทธิ์ก่อเกิดเปิดบ้านเปิดเมืองเปิดจังหวัดเราได้ขอขมาและถวายเครื่องพลียกรรมตามลำดับต้องขอขอบคุณสมาคมธุรกิจ การท่องเที่ยวจังหวัดตรังนะโดยท่านนายกนะดร.พิทักษ์พงษ์ชัยคตที่ได้เล็งเห็นความสำคัญต่อผู้ประกอบการธุรกิจ ทั่วทั้งเอกชนและชาวจังหวัดตรังนั่นเองและก็ขอขอบคุณ ท่านขจรศักดิ์เจริญโสภานะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังซึ่ง เป็นอะไรที่ไม่มีเหตุบังเอิญในตามหลักดวงเมืองแล้วท่านได้ถูกลิขิตมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นะ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าท่านขจรศักดิ์จะอยู่ครบวาระ ไม่เดินไปที่ไหนจะฟื้นฟูสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับจังหวัดตรังนะครับท่านผู้ว่า เพราะว่าท่านมีราศีโง่เฮงรอยยิ้ม ฮวงจุ้ยต่อตัวบุคลิกท่านอย่างดีมากเพราะฉะนั้นชาวตรังจงมีความมั่นใจและเชื่อมั่นและจงส่งเสริมให้กับท่านขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังด้วยเถิดเอ้าสาธุ
ธุ
สาธุ สาธุ
สา ธุ
ได้เลิกเวลาหรือยัง
ครับ ครับลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังประธานในพิธีจุดเทียนราชาฤกษ์คล้องมาลัยข้อมืออนุสาวรีย์พระยารัษฎานุประดิษฐ์ตามลำดับครับขออนุญาตเรียนเชิญ ครับและต่อเนื่องกันนะครับเรียนเชิญท่านจ่าเอกดร.พิทักษ์พงษ์ชัยคชนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังจุดเทียนบวงสรวงพลีกรรมครับ เมื่อท่านนายกจุดเทียนบวงสรวงพลีกรรมเสร็จแล้วอาจารย์โหราจารย์สุกรพุทธชาติจะได้นำบูชาพระรัตนตรัยตามลำดับครับ เดี๋ยวพร้อมกันบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ลำดับต่อไปท่านคณะกรรมการนะผู้ที่ประจำวันเกิด หลังจากบูชาพระรัตนตรัยแล้วเดี๋ยวจะเชิญขึ้นมาจุด
นาสการ นะ พุทธังอภิปูชยามะ
เทียนประจำวันเกิดของแต่ละ
อิมินาสการนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เอา ขอเชิญ
ครับ ลำดับ
คณะกรรมการ
ครับ สมาชิกชมรมจุดเทียนประจำวันเกิดนะครับ ตามราศีเกิดของท่านครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพุธกลางคืนสีขาว วันพฤหัสสีแดง วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วงครับ มีทีมงานของอาจารย์หมูราคานะครับ คอยแนะนำการ
นายก ท่านนายกดร. เชิญจุดเทียนด้วย เชิญครับ
คุณ
แจกคนละเล่มเลย
นายกด้วย
ท่านผู้ว่าด้วยนะครับ
เรียนเชิญผู้ว่าการจังหวัดตรังด้วยครับ จุดเทียนประจำวันเกิดนะครับ ครับ
ท่านประธานหอการค้าด้วยนะ คุณวิชัย มนสุขนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่หรือท่านใดเนี่ย เทียนมีนะ เทียนมี ที่เกี่ยวข้องเชิญได้ทุกท่านเลยนะ เอากรรมการก่อนนะ เอากรรมการก่อน เชิญ เชิญ ส้ม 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 เอาเทียน เล่มเทียนนะ จุดมาอีก เอาลูกเล็ก เอาส่งให้ด็อกเตอร์ ผู้ว่าวันอะไรครับ วันศุกร์สีฟ้า สีฟ้า โอ้โห ความรักเพียบนะ เป็นเศรษฐี ไม่ต้องห่วง รุ่งเรืองแน่นอนนะ เอาเชิญท่านผู้ว่าก่อน สีฟ้าด้านหน้าจุดได้เลยครับท่าน เล่มเทียนนะ คนละหนึ่งเล่มเทียนนะ เอาเลย เอาให้ผู้ว่าจุดแล้ว ด็อกเตอร์จุดเลย สีส้ม ด็อกเตอร์นู่นๆ ข้างหน้านู่นๆ วันเสาร์สีม่วง วันเสาร์คุณวิชัยสีม่วงด้านนี้เลย มาทางด็อกเตอร์ สีม่วง วันจันทร์สีเหลือง อังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว พฤหัสสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า เสาร์สีม่วง อาทิตย์สีแดง พระราหูสีขาว ในเต็นท์ยังมีใครไหมท่านผู้กอง ได้เลยนะ เชิญ
พระราหูนี้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปอาจารย์
จ้า 6 โมงเย็น 18:01 นาทีนะ
จะถือว่าเป็นผู้ที่เกิดขึ้นบำเพ็ญ
ครับทุกท่านเลยครับเชิญครับ
สาธุสาธุ เดี๋ยวต่อท้ายจากบวงสรวงนะท่านผู้กรนะเดี๋ยวเราจะนำสวดบูชาดวงให้ด้วยนะที่จุดเทียนนะ
ครับ
ให้เสร็จบวงสรวงก่อน เอาคนละหนึ่งเล่มเทียนนะคนละหนึ่งเล่มนะวันละหนึ่งเล่มเดี๋ยวจะได้ทั่วถึงกันทุกท่านวันนี้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการเปิดดวงชะตาหนุนดวงชะตาเสริมราศีเสริมลัคนาให้กับตัวท่านเองนะ
ได้เลยเชิญครับ ครับความเป็นสิริมงคลนะครับเราเริ่มนับหนึ่งไปด้วยกันด้วยความมั่นคงด้วยความมั่นใจครับเริ่มจากจิตใจที่สวยสดงดงามด้วยพิธีที่เข้มขลังอย่างที่เรากำลังจะทำอยู่ในขณะนี้กันโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านได้มาเป็นประธานในวันนี้ ครับต้องนำส่งให้นะครับ คุณพิชัยครับ ประธานหอการค้าครับเดี๋ยวท่านจะต้องจุดเทียนขันน้ำมนต์นะครับขอความกรุณาท่านมารอตรงนี้นะครับ ยังอยู่ครับท่านพิชัยยังอยู่กับเราครับ คนละหนึ่งดอกนะครับคนละหนึ่งดอกครับ แบ่งปันกันครบถ้วนครับอาจารย์หัวหน้าพราหมณ์ครับท่านได้จัดเตรียมไว้พวกเราน่าจะครบถ้วนบริบูรณ์ น้องดามาจุดด้วยนะครับคนทำงาน
ทัศว นาคาโด ซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้าอันประเสริฐในโลกี สร้างบารมีอายัมพทันตาวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านให้ลงมา ช่วยอำนวยพรชัย ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้เจริญยิ่งวัฒนาด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติอย่าได้ฝืดเคืองของขัดทรัพย์สมบัติจงมากมี อันตรายอย่าได้ย่ำยี โรคภัยไม่มีมาบีทาจงสมความมุ่งมาปรารถนาให้สูงยิ่งด้วยปัญญาทำสิ่งใดนั้นหนาจงได้ผลเมื่อได้สดับธรรมสาธยายมีความหมายเป็นมงคลให้ศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ให้สำเร็จทุกประการนั้น จาริยะปะทังเมสการิยะสัมพุเมทยายังสัมภโทสังวินาสันติสีเทกิสวนเทวามหามาสังเคมันตุมาตาสิทธิโอมพระภูมิพระธรณี พระคงคาพระพึ่งพระพายเจ้ากรุงพารีสหัสบริวารายะเอหิสถายะอาคันฉันตุปะรุทธารัตนังสารนังคัจฉามิ โอมนะโม ธัมมรัตนังสารนัง คัจฉามิ โอมนะโม สังฆรัตนัง สารนังคัจฉามิ อุปริบัสมิงทิสาภาเค จันตาโรเทวามหาเทวะโมทนัสขอ
เรียนท่าน คณะกรรมการท่านมีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่ใน
พลียกรรมยาคะพิธี
พลียกรรมยาคพิธี
ตามวิสัยจารี
ตามวิสัยจารี
แต่โบราณ
แต่โบราณ
ปัจจัยดี
อันมีบายสี
มงคลต่างๆอาหารหวานคาว
มงคลต่างๆอาหารหวานคาว
ผลไม้มงคล
ผลไม้มงคล
เครื่องพลียกรรมทั้งปวงนี้
เครื่องพลีกรรมทั้งปวงนี้
จึงได้ขอน้อมถวาย
จึงได้ขอน้อมถวาย
แด่ผู้มีคุณ
แด่ผู้มีคุณ
ในวันนี้
ในวันนี้
แลพระภูมิเจ้าที่
แลพระภูมิเจ้าที่
ท่านท้าวเจ้ากรุงพาลี
ท่านท้าวเจ้ากรุงพาลี
องค์ต้นองค์บารมี
องค์ต้นองค์บารมี
ที่เอ่ยพระนามก็ดี
ที่เอ่ยพระนามก็ดี
มิได้เอ่ยพระนามก็ดี
มิได้เอ่ยพระนามก็ดี
แลสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันมงคล
เป็นวันมงคล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ประกาศสังเวย
ประกาศสังเวย
บูชา
บูชา
ตามโบราณ
ตามโบราณ
จารี
จารี
ขอกิจอิสรานุภาพ
ขออิสรานุภาพ
จงดลบรรพสิทธิ์
จงดลบรรพสิทธิ์
ประสาท
ประสาท
พระพร
พระพร
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองอารักษ์
ร้อย เทวาอารักษ์
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ผีบ้านผีเรือน
ผีบ้านผีเรือน
คุ้มครองรักษา
คุ้มครองรักษา
ตลอดกาล
ตลอดกาล
ข้อที่ 6มีฤทธิ์
ข้อที่ 6มีฤทธิ์
มีเด
ช
มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
บารมีไพศาล
บารมีไพศาล
บริวารเคารพ
บริวารเคารพ
หมู่ชนจงย่ำเกรง
หมู่ชนจงย่ำเกรง
ชื่อเสียงจงขจรขจาย
ชื่อเสียงจงขจรขจาย
ทุกแดนดิน
ทุกแดนดิน
ข้อที่เจ็ด
ข้อที่เจ็ด
ขอจงมีปัญญา
ขอจงมีปัญญา
นำพาตน
นำพาตน
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ปวงชน
ปวงชน
ผู้มีทุกข์
ผู้มีทุกข์
ก้าวข้ามพ้นปัญหาทั้งปวง
ก้าวข้ามพ้นปัญหาทั้งปวง
ข้อที่แปด
ข้อที่แปด
หากจะกระทำการใด
หากจะกระทำการใด
ในวันข้างหน้า
ในวันข้างหน้า
ด้วยอำนาจแห่งบุญเก่า
ด้วยอำนาจแห่งบุญเก่า
ยังไม่ถึงที่
ยังไม่ถึงที่
ขอเทพไทยเทวา
ขอเทพไทยเทวา
สุราเรศ
สุราเน
จงเสด็จมา
จงเสด็จมา
บันดาลอนุโมทนา
บันดาลอนุโมทนา
ให้การของข้านั้น
ให้การของข้านั้น
สำเร็จทุกประการ
ปักตามเครื่องสังเวยนะได้หมดเลยปักได้หมดเลยบายศรี เครื่องสังเวยผลไม้ข้าวหวานนะ ดูธูปดูเทียนกันด้วยนะลูกนะ ด้วยนะโมพุทธายะเปิดความดีพาเปิดความดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวของท่านทั้งหลายด้วยยะถาพุทโมนะ
ที่สำคัญยิ่งของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังในโอกาสนี้กันนะครับ
มาโอโมโอมสาธุ ช่วยกันช่วยกันแบ่งกันเอาเพิ่มมาอีกมีเพิ่มอีกนะดอกไม้โปรย สัมพุทธัสสะ นะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะคาลหาจะเทวานังสุริยันจาปะมุญจทะสสิภุมโมจะเทวานังอิโทลาภังภวิสติชีโวสุกะโรจะมหาลาภังโสภวันตุเต นะโมเมสัพพะ
นะครับพรอันมงคลยิ่งก็เป็นพรประเสริฐสำหรับพวกเราทุกคนในวันนี้กันนะครับ ขอบคุณสมาคมธุรกิจ สัพพิมงคลที่เราจะเริ่มต้น